เรื่องราวสีกอนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า มีหลายช่องนะครับ ที่ออกมาพูดนะครับ ออกมาประณาม อ่านะครับ คนบ้านก็ปลิวว่อนไปเลยเหรอ ใช่ บ้านคน บ้านคนเนี่ย อ่า ปลิวก็คือส่วนมากจะเป็นหลังคา นะ เอฟ ซี นะ ส่วนมากจะเป็นหลังคา อ่า เพราะว่าหลังคาเนี่ยมันจะเปิดไปก่อน มันจะเป็น มันจะเป็นอะไรที่จุดอ่อนมากที่สุดคือหลังคา หลังคาก็ตอกตะปูไว้เฉยๆ หรือยิงสกรูปล่อยไว้ธรรมดาหลังคา ถ้าแรงๆมันก็ถอนไง <laughs> โครงสร้างมันดึงไปไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะ มันยึดถึงพื้นเลย มันเชื่อมตายเลยแหละ เชื่อมตายแบบยึดถึงพื้นมันก็เลยดึงไม่ได้ พอมันดึง พอมันดึงหลังคาได้ เพราะหลังคามันต้านลมไง พอดึงหลังคาได้ มันก็ มันก็ มันโล่งแล้วไง มันก็ไม่ ไม่ต้านลมแล้วไง มัน มันจะเล่นแต่หลังคาก่อน พอมันเล่นหลังคาได้ก็โครงสร้างก็ไม่เท่าไหร่แล้ว เพราะมัน มันไปหมดแล้ว มันเปิดไปหมดแล้วไง เออ มันไม่ต้านลมแล้ว อันไหนต้านลมก็ดึงไปหมดแหละ เออ ป้ายเป้ยเนี่ย ป้ายใหญ่ๆเนี่ยอันตรายมาก บอกตรงอะ ถ้าใครทำป้ายไม่ดีนะ ล้มดูไม่จืดเลย ป้ายใหญ่ๆอะ มันต้านลมไง เออ โอ้ มหาศาลนะ จะบอกไว้ลมมันมหาศาลมากอะ เออ อันตรายมาก บอกตรง อันตราย นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ โอ้โห สถานการณ์นี่แอดว่าไม่ดีเลยนะครับ เออ ก็ขออย่าให้มันโดน มันไม่โดนอยู่แล้วล่ะ มันโดนผิวๆมันนี่แหละ เออ โดนผิวๆมันก็ดีแล้ว เออ อย่าท่วมเลย มันเหนื่อย เออ เหนื่อยสงสารคนที่น้ำท่วมอ่ะ ท่วมไปแล้วไม่ใช่จะดีนะ เอฟ ซี โอ้โห ต้องไปรื้อฟื้นกันใหม่ ตู้เตียงโต๊ะอะไรพังพินาศหมดถ้าน้ำท่วม เออ เคยแล้ว บ้าน บ้านน้องครับ บ้านน้องอยู่ อ่า ลำลูกกา ชั้นแรกไปหมดเลย ตู้โต๊ะเตียงอะไรเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ปล่อยแช่น้ำเรียบร้อย <laughs> อ่า ก็หนีไปอยู่ชั้นสองกันอ่ะ เออ พอน้ำหายไปน้ำลด ลดไปแล้วใช่ไหม โอ้โห โคลนเต็มเลยในบ้านอ่ะ โคลนมาไม่จากไหนไม่รู้ มาเต็มเลย เอาไม่อยู่หรอก ไม่มีใครเอาอยู่สักคนอ่ะ เออ เอากระสอบทรายมากั้นหน้าบ้านอ่ะ ไม่อยู่ ไม่มีทางอยู่เลย มันไม่ได้เข้าหน้าบ้าน เอฟ ซี นะ มันเข้าหลังบ้านอ่ะ มันเข้าไอ้ ไอ้ท่อระบายน้ำอ่ะ มันมาจากท่อระบายน้ำแล้ว มันอัดเข้ามาเลย โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องไปกันนะ กันไม่อยู่ เอาไม่อยู่หรอก ไม่มีทางเอาอยู่น้ำนี่ไม่มีทาง ไม่มีใครเอาอยู่สักคนน่ะ อืม เรียบร้อยหมดอ่ะ ไม่ไหว หนี อพยพ อพยพอย่างเดียว นี่แหละนะครับ ก็ว่าไปเนาะ เรื่องภัยพิบัตินะครับ ก็ว่าไป แต่เรื่องสี่กอนี่ก็โอ้โหนะครับนะ เออ ตอนนี้ได้ข่าวว่า เอฟ ซี ก็จะโดนฟ้องกันแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ เออ เม้นไปเม้นมาก็จะโดนฟ้องกันแล้วนะ เอออย่าไปเม้นมั่วนะ เอฟ ซี นะเออนะเราเราไม่ต้องไปเม้นบุคคลที่สามหรืออะไรชื่อเชื่อเขาเนี่ยไม่ต้องไปนั่นหรอกนะเรารู้กัน เออมันมี พูดง่ายๆว่ามันมีสรรพนามของมันอยู่นะเออชื่อของเราอยู่กันมานานเรารู้แล้วว่าสับ อ่าชื่อชื่อพวกนี้นะครับมันมีหลายชื่อคนหนึ่งมีจากสี่ห้าหกชื่อ แต่ว่าเราก็รู้หมดแหละมันไม่มีใครเราเราพูดถึงเนี่ยมันก็วกวนอยู่แถวนี้แหละ เออ เมื่ออ่า วันนี้ป้าแกก็พูดอีกนะครับเรื่องนี้พูดอีก พูดเกี่ยวกับ อ่าเรื่อง แกอยู่ตรงนั้นแกก็เห็นรู้นู่นนี่นั่นน่ะคือ หลายๆอย่างแต่แอดก็แอดไม่รู้นะว่า ทำไมเขาไม่ แต่ว่าจกนานี่พูดเต็มๆเลยบอกว่ารู้รู้ทั้งชื่อ เอ่อรู้ทั้งชื่อรู้รู้ว่าคือใครด้วย เออ นะแอดไม่รู้หรอกว่าถ้ารู้ว่าคือใครทำไมไม่ไม่บอกตัวตุ่นไป หรือบอกใครก็ได้ เออให้ดำเนินการต่อไปว่าเราไปสืบที่ว่าคนนั้นคือใครแล้วก็เอามาสอบ เออว่า คุณทำไมต้องโทรมาแบบนี้แล้วก็ในลักษณะว่าโทรแล้วเนี่ยทำไม เอ่อทำไมถึงพูดแบบนี้ ถูกไหม เราก็ต้องเอาเอาให้ได้เราเอาให้ให้กระจ่างให้ได้ แต่ไม่เห็นมันมีเรื่องต่อไปมีแต่เรื่องตรงนี้แค่ไปสุดตรงนี้เท่านั้นเอง เนี่ย แค่นี้ แต่ตอนนี้นะบอกตรงว่า อ่าเจ้าแม่นี่ดิ้นมาก ดิ้นผิดปกติ เอฟ ซี เออดิ้นมากดิ้นเกินเกิน เกินไปอ่ะจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยควรจะอยู่นิ่งๆเลยแบบชิลๆเลยนะ เออ นอนนอนเปนอนเปแบบสบายๆรอเวลา แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย ไม่ควรจะไปตอบโต้ใครทั้งนั้น อันนี้ตอบทุกดอกโต้ทุกเม็ด <laughs> เออโต้ทุกเม็ดไม่ควรอ่ะ มันมันบ่งบอกถึง อ่าอาการบอกตรงบอกบ่งบอกบ่งบอกถึงอาการ เออถ้าทำแบบนี้มันอาการมันออกไง เอออาการมันออกว่าเฮ้ย ทำไมต้องออกมาดิ้นเพราะเพราะเขาเป็นอยู่ในตำแหน่งที่เขาได้เปรียบเขาก็พูดอยู่ว่าเขาอยู่ตำแหน่งที่ได้เปรียบแต่ทำไมถึง นะทำไมถึงอ่าออกมาพูดออกมาโต้ตอบเขาทุกเรื่อง อ่าเห็นไหม เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ที่พิลึกนะที่ถ้าเป็นคนอื่นหรือเป็นเคสอื่นนะ โอ้ยเขาอยู่อย่างเงี้ยเขานิ่งเลย <laughs> ชิวๆก็รอเข้าสู่กระบวนการว่ากันไปดิแพ้ชนะก็ว่ากันไปตรงนู้นเลยเออมันจะได้รู้ผลรู้ชนะใช่ไหมเออไม่ต้องไปพาดพิงไม่ต้องไปแย่เขาไม่ต้องไปอะไรเลยเออยิ่งยิ่งทำยิ่งเสียยิ่งผิด มองตรงยิ่งผิด เพราะฉะนั้นไม่ควร เอาจริงๆแอดว่าไม่ควรจะทำแบบนั้น มันมันบ่งมันบ่งบอกถึงความคิดเห็นว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้คุณดิ้นไปเองหรือเปล่า ดิ้นเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เออ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเอฟพูดง่ายๆนะ ถ้าเกิดไปถึงตรงนั้นนะแล้วถ้าเกิดไม่ไม่เป็นไปตามอย่างที่เขาคาดหวังเนี่ย เออ อาการจะออกแค่ไหน อันนี้ขนาดยังไม่ยังไม่ไอ้นี่เลยนะ อาการยังออกขนาดนี้ เอฟ ซี <laughs> เออ อาการเนี่ยออกมาดิ้นนะครับ ไม่รู้จังหวะไหนเราออกมาดิ้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดออกมาในแนวทางตรงกันข้ามกับเขาเนี่ย แอดว่าเขาจะดิ้นมากนะ เออ ไม่รู้ว่าจังหวะไหนเป็นจังหวะไหนล่ะนะ ดิ้นแบบสุดสวิง หรืออาจจะคลั่งไปเลยก็ได้นะคลั่งเลยนะ โอ้โห เป็นไง เจอหน้าใครนี่ฟาดเลยแหละ เออหงุดหงิดอะเอาพูดง่ายๆขนาดนี้นี่เขายังมั่นใจเกินร้อยเออ ความมั่นใจเขาเกินร้อย แต่แอดว่าเขาปลอบใจตัวเองมากกว่านะ <laughs> เอาจริงๆนะอาการมันฟ้องไงเออโดยภาษากายนะอาการมันออกไงเออจริงๆเขาไม่ควรมาพูดด้วยซ้ำไปเฉยๆเลยชิวๆเลย ทางนู้นซะอีกเนี่ยมันต้องดิ้นใช่ไหมทางนู้นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็คือเขาต้องมีอาการเพราะอะไรถ้าถ้าเกิดว่าเขาทำนะถ้าเขาไม่ทำเขาก็เฉยเลย เออ ดูเฉยๆเลยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรถูกไหมล่ะเออเห็นไหมชิวๆเลยทางนี้กลับกลับกลายเป็นซะอีกแอดว่าถ้าเกิดมันกลับตัวกันได้เนี่ยนะโอ้โหดูไม่จืดเลยงานนี้นะบอกได้เลยนะเออถ้ากลับตัวกันได้นะเออสลับตัวกันนะโอ้โหหนักอ่ะแอดว่าจะดิ้นมานี้ยิ่งใกล้วันยิ่งดิ้นป่านนี้แอดว่าออกไปแล้วไปนานแล้วป่านนี้เออฉลุยไปนานแล้วไม่อยู่แล้วที่เนี้ยอาจจะออกจากช่องทางเอ่อตามนู่นน่ะตามตะเข็บนู่นน่ะไปตามนั้นเลยใช่ไหมเพราะคนเราเขารู้ว่ามันอ่ามันไปไม่รอดเนี่ยผิดเนี่ยอ่าเขาก็เลยอาจจะออกตัวแต่เนี้ยเขาพยายามจะหลู่ลบหลู่ทุกอย่างนะลบหลู่ทุกอย่างแล้วก็พยายามจะพาดพิงทุกอย่างว่าอ่าลงแน่ลงเยอะด้วยไม่ใช่ลงธรรมดานะไม่ใช่ลงพื้นๆด้วยนะลงเยอะเลยลงลึกไปอีกเนี่ยเขาเขาการันตีขนาดนั้นแอดว่าเนี่ยเขาวิตกจริตเกินไปนะจริงๆนะแอดเชื่อเลยว่าเขาวิตกจริตไปเขาคิดไปเองคิดไปเยอะด้วยไม่ควรจะคิดแบบนั้นด้วยบอกตรงเลยไม่น่าจะคิดอ่ะแต่เขาคิดเกินไปทำให้ทุกคนก็มองไปมองเห็นเขาเนี่ยว่าคือพูดง่ายๆว่า น่าจะมีปัญหาแล้ว เออว่ากันอย่างนั้นดีกว่าน่าจะมีปัญหา นะถ้าคนเราถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเหมือนเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะถ้ายิ่งยิ่งเขาเป็นอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะก็สบายเฉยๆเลย เออเขาก็ดูๆไป เออ แล้วก็ ถ้ายิ่งเป็นเครือญาติเดียวกันเนี่ยนะมัน ยิ่งเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย การที่การที่จะทำอะไรกันเนี่ยมันค่อนข้างจะยากแล้วก็น้อยด้วย นะมันไม่มีหรอก ถ้าถ้าเป็นคนอื่นหรือเป็นครอบครัวอื่นเนี่ยเขาจะช่วยกันทันทีนะแอดพูดเลยนะเอาจริงนะ ถ้าพูดถึงครอบครัวอื่นนะเขาจะช่วยกันทันทีเลยเพราะเขารู้ว่า ถ้ามีใครมาพาดพิงเนี่ยเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานะแล้วก็ แล้วก็มูลเหตุมันไม่มีสาเหตุมันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่มีสักอย่างเนี่ย ถ้ามีใคร คนใดคนหนึ่งมาใส่ความเนี่ยโอ้เราปกป้องกันเต็มที่เลยเอาจริง ปกป้องเลย คือไม่ มึงนึกว่าจะไปพูดทำไมเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมา เคยช่วยเหลือกันมาด้วยช่วยเหลือกันมา เออแล้วยิ่ง กวางเนี่ย ก็เคยไปอยู่ด้วยกันก็เคยดูแลกันนะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปดูแลกันโอ้ยดีจะตายนะครับเขายังบอกว่าถ้าไม่เลี้ยงเขาเลี้ยงเองเขาเคยพูดเลย อ่าตอนนั้นอ่ะเขาเคยพูดเลยนะว่า เอ่อถ้าคุณไม่เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองเออฉันเลี้ยงเอาเป็น อ่าบุญธรรมเลย อ่าแล้วทางนี้เขาก็พูดเลยตอนนั้น เขาบอกว่า ดูจากสภาพแล้วเลี้ยงเขาได้เหรอเออเขาดูถูกเลยนะตอนนั้น เอฟ ซี เขาดูถูกเลยนะ เขาบอกเห็นสภาพแบบนั้นจะเลี้ยงได้เหรอเอออันนั้นยังเอาเขาตัวไม่รอดเลยเขาว่างั้นโอ้โห เสียเลยนะถ้าพูดแบบนี้เนี่ยโอ้โหพูดเสียเลยจำได้นะเขาพูดแบบนั้นนะเออแต่ว่านานมาแล้วล่ะ ช่วงแรกๆเออเขาดูถูกเลยว่าเห็นสภาพแล้วอ่ะเออเห็นสภาพแล้วไม่น่าจะเลี้ยงของเขาได้ เออแต่เขาก็เขาเลี้ยงได้อยู่แล้วแอดว่าเนี่ยถึงสภาพอย่างนั้นเขาก็เลี้ยงได้นะ เออแอดว่าเขาเลี้ยงได้เขาขยันพออยู่เขาหาเลี้ยงได้แหม เลี้ยงแมวเรายังเลี้ยงเป็นสิบได้เลย เอฟ ซี <laughs> เออมันจะเท่าไหร่ไปใช่ไหมยังไม่โตเลยก็เลี้ยงกันกระจายเอาจริงนะเออแต่เขาก็พูดดูถูกดูแคลนไว้แล้ว เออเขาบอกว่า สภาพแบบนั้นจะเลี้ยงของเขาได้เหรอเออทำไมถึงคิดอยากจะเอานู่นนี่นั่นแต่ก่อนนะถ้าพูดถึงแต่ก่อน แต่ปัจจุบันนี้มัน มันไม่ใช่แล้วไงผิดแล้วไง เออ ใช่ครับผมคุณ สิริพรนรกในใจนะอากาศ ใช่ใช่คุณวันเพ็ญนะครับเออ เกิดมาไม่เคยเห็นใช่ไหมช่างบอยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับคุณเล่นะครับ มากดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผมนะครับ เอ่อคนบ้าล่วงหน้ามันงงแอดใช่ไหมใช่คุณสไปร์นะครับ นี่แหละมันก็เป็นอย่างนี้ เอฟ ซี นะ แอดไม่รู้จะพูดยังไงนะเอาจริงๆนะ อืม อ๋อดูก็อ่านผ่านๆนะครับอ่านผ่านๆคุณสิริพรนะครับไอ้เรื่องทหารเรื่องอะไรเนี่ย เออ นั่นแหละแอดว่ามัน มันไม่มีความยุติธรรมนะ ถ้าเขาผิดเนี่ย ทำแบบนั้นเนี่ยไม่มีคำว่ารอลงอาญาหรอก เอฟ ซี นะมันต้องติดคุกนะ <laughs> เออถึงคุณอาจจะ คือมัน มันไม่ใช่ไอ้ไม่เจตนานะอันนั้นถือว่าเจตนานะ เอฟ ซี นะแอดบอกเลยเลยมันถือว่าเป็นการเจตนานะคุณกลั่นแกล้งคุณเล็งเห็นผลนะถูกไหม อันนั้นมันชัดเจน เออ ใช่เริ่มจะเห็นอะไรเป็นบางอย่างแล้วใช่ไหมเออ เหมือนมันร้อนตัวใช่ครับผมไอ้ก็ว่าอย่างนั้นแหละนะครับ ร้อนตัวอยู่แล้วนะอืมคุณเสมือนคุณพิสมัยนะครับ นี่แหละ พอข่าวไงถึงมีคนสงสารใช่ใช่ครับผมเขาอ่ะเขาเอ็นดูเพราะว่าหนึ่งเขาก็ไม่มีอ่าเพศนี้ถูกไหมล่ะลูกเขาก็ไม่ได้เพศนี้เขาก็เลยอยากจะเอามาเลี้ยงเพราะก็เคยเลี้ยงอยู่แล้วเลี้ยงประจำอยู่แล้วไง ก็พาไปไหนมาไหนก็ติดเนี่ย ถูกไหม ก็คิดแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเออเขาก็เอ็นดู เขาอยากเลี้ยงเขาก็นะ แต่คนมันก็คิดได้มันคิดว่า ไปทำร้ายอ่ะนะ <laughs> คิดได้ยังไงนะครับ เอฟ ซี นะคิดว่าจะไปทำร้ายมันทำร้ายกันไม่ได้ เอฟ ซี เออคนเคยเลี้ยงมาเนี่ยเขาไม่ได้มีจิตใจที่โหดร้ายนี่ถูกไหม เออ